มีปีใจก่อนหนึ่งคอมเมนต์น้องเหมยมาว่า สาวใต้เฮาทางใหญ่เจอคือเปิ้นนะคะหันถึงเงินเปิ้นนะคะเนาะน้องเหมยก็มาอ่านมาอ่านคอมเมนต์นั่นแหละนางแงกึดตุ้ยนะคะเนาะและน้องเหมยมีลองไข่ลัดมันออกมานะคะน้องเหมยหันมาในปานสืบปานนะคะเนาะเหมาใต้เฮาว่าหังสาวใต้นะคะสาวใต้ลืมจัดนะคะเนาะสาวใต้ลืมเจอคือไปเก่าคือเปิ้นนะคะ เหลือเพลงยังมีนะคะว่า นางเป็นลูกปอแม่ใต้เฮ็ดสังละลิกใต้นางสอนนะคะเนาะ เฮ็ดสังแลนั่งยิ่งใต้เฮาไปเก่าเจอคือเปิ้นนะคะย้อนเปิดเมื่อนั่งยิ่งเฮาตูก็เหลียวนั่นนะคะเนาะหาเงินเก่งก็คือก็เย่านะคะเลือนนึงไล่เป็นแสนเป็นล้านก็เย่านะคะเพราะหานั่งยิ่งเฮาตีหน้าเฮือนมามีลูกมีลางมานะคะเฮาหลุดด้วยลูกด้วยล่างนะคะเฮา จ้างติกหาเงินไหลเหมือนเก่าเย่าไหลนำเหมือนเก่าเย่านะคะเนาะ นั่งคือตีเฮาติดด้วยถึงปอแม่เฮาไหลด้วยถึงจัดปานเฮาไหลนะคะเนาะด้วยถึงลูกล่างเฮาเมื่อนาไหลนะคะมันอยู่ตีโผเฮานะคะฉะนั้นแหละเฮาโหลดหาไหลโผลีนะคะโผเตียนไลปึงอิงหมูฮักเฮาหมูป่องใจเหนือเฮานะคะเฮาไลว่าเหมาใต้อำลีนะคะเนาะ เจอคือเปิ้นก็เย่าเหมาใต้เฮาก็เย่านะคะมันก็มีตั้งก้นดีกับก้นลีนะคะกำกำนำนะคะสาวใต้เฮาเก่าเจอคือเปิ้นย่าก้นลีลีตั้งนั่นนะคะเนาะ เหมาใต้เฮากำกันนำนะคะน้องเหมยทบมา ปากก็ในเก้าสิบเก้าก็ในกินเหล้าสูยะต่อไพ่อย่าไปว่าเอาปุนพ่อนนางมีนะคะ เหลือนางมีออกมาเหตุการณ์หาเงินตั้งนอกนะคะเนาะ ทางเล็กนางมีพิโทกันมังกันที่ไหนค่ะเฮาหันที่ไหนมาสีสีเฮาซ้ำได้เอาไม้สังนะคะเนาะเมาใต้เฮาก่อนติกะว่าสาวใต้เฮาลืมคือไปเก่าคือเปิ้น จำปิ่นและมาถามตัวเก่าด้วยนะคะเมาใต้เฮามีลองยบยมอีสังและสาวใต้เฮาไปเก่าคือเปิ้นนะคะเนาะบ่ถามเมาใต้เฮาหาเงินเก่งโมฮักนางเมโมเอาปุนพรลูกเมเฮ็ดนาตีหาเงินมันบ่เต็มทนนะคะมีสาวใต้ก็ไหลไข่ปลายเก่าเจอเคอเปิ้นนะคะเฮาแค้นคไล อ่ากวนใต้เหมือนกันภาษาเหมือนกันพิงทุ่งเหมือนกันนะคะเฮาแค้นไข่ไหลนะคะเฮาเก่าเจอเคอเปิ้นเฮาลึกลองลีปันจัดปันเฮาตาลูกล่างเฮาเมื่อน่ะเจ้านั้นแล เหมาใต้เฮากวนเตกะว่าหังสาวใต้ จำกุดตัวกตัวเก่าอะตัวเก่ามีลองยบยบมีสั่งแหละเปิ้นเอาเฮานะคะเนาะอันนั้นก็เป็นข้อความตีน้องเหมยไข่ลัดออกมาเนี่ยค่ะผักกูก็จอยแชร์คลิปในก็ติดตามช่องน้องเหมยพัดกิ้งตุงพองค่ะไม่สูงค่ะ